สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกูสุขคนครับผม มื้อนี้ก็ขออนุญาตพาพี่น้องออกหมายคือเก่าแล้วครับ หาดักปลาไหล ตุ่มเฮาพี่น้อง มื้อนี้จัดหนักพี่น้องหกหลังเลย เหยื่อเฮาครับผม หอยเชอรี่พี่น้อง หอยเชอรี่แล้วก็มีปูน้ำสองสามตัวครับผม แล้วก็ที่เด็ดเฮา ที่เด็ดประจำซ่องเฮาครับผม ไปพี่น้อง เบิ้งหมายกันครับผม ครับสภาพหมาย เป็นห้วยน้อยๆกลางนาครับผม บ่รู้ว่าจะเป็นจังใดพี่น้องน้ำกันน้อยๆน้ำคือแห้งไว้ที่พุ่น พี่น้อง หลังแรกเข้าอ่อนนี่แหละครับผม หลังแรกแหกมันเฮาพี่น้องผม ห้วยก็เป็นเปลี่ยนพี่น้อง โอ้น้ำก็เตือนๆ คือบ่เนาะครับ ห้วยก็เปลี่ยนน้ำก็เตือน ตามสภาพตัวเนาะพี่น้อง โอ้ ได้ปูเสย เต็มหมดเลย โอ้ น้ำตื้นครับพี่น้องผม งาลิ้นครับผม ไปตามตื้นนี่ละ พี่น้อง ขออนุญาตดักให้พี่น้องเบิ่งสองหลังนี้เลยครับเด้อ ดักปลาไหลเสร็จเรียบร้อยพี่น้องผม ทั้งเบิดหกหลังครับผม โอ้ เมียเอเรียเลย มันน้ำหน่อยๆ นึงแหมพี่น้อง ในคลองนั่นแหม จักสิเป็นจั่งใด ฮะ มื้อเช้าจั่งมาลุ้นมายามนำกันครับผม มื้อเช้ามายามตุ้มปลาไหลนำกันพี่น้องผม เพื่อหมาน เพื่อหมาน ติดตามครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้องผม เฮ้ย อากาศเย็นครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บกู้ตุ้มปลาไหลคือเก่าแล้วครับ ดักไปหกหลัง ไปพี่น้อง ลุ้นนำกันครับผม แต่ว่าก่อนที่พยายาม ขออนุญาตพี่น้อง เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องจักหน่อยครับผม ไปพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง เย็นจ้อยจ้อย เฮ้ย สำหรับพี่น้องที่สู่การสู่งานกรุงเทพกรุงไทย หรือว่าต่างประเทศครับผม อีสานบ้านพรเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วครับผม อากาศยามเช้ามีหมอกลงจังไหมพี่น้อง เฮ้ยสุดยอด ไปพี่น้อง ลุ้นเบิ่งตุ้มปลาไหลเฮาครับผม หลังแรกแหกหมานเฮาพี่น้องผม เอ้ย เปล่าครับผม <laughs> จะแม่งกี่เตาพี่น้อง มาลุ้นเบื้องหลังที่สองพี่น้องผม หลังแรกเปล่าแล้ว โอ้ย ผมมีปลาไหลให้ได้ดอก สองกับเฝ้าครับผม ที่สามครับผม สงสัยจะเหี่ยวครับมื้อนี้ ที่สี่พี่น้องผม อุ้ย มาแล้วพี่น้องหลังที่สี่ เตรียมเข้ามาแล้วครับผม สองแต้มครับ ใส่สวยๆ สมัครคู่นี่แหละพี่น้อง ที่ห้าครับผม โอ้ย ที่ห้ากับเฝ้าพี่น้อง หลังสุดท้ายครับพี่น้องผม เป็นช่วงที่ประมาณนี้แหละครับ โอ้ย ได้ปลาไหลน้อยสองตัวแล้วพี่น้อง หวยบ่มีปลาไหล ครับพี่น้องผม สรุปผลงานเลยเนาะพี่น้องเนาะ หกหลังบ่หมานครับมื้อนี้ ปลาไหลน้อยสองตัว โอ้ย โอ้ครับ อ๋อ แต่ยังดีที่มีแต้มอยู่พี่น้อง เช้านี้ก็ลาพี่ลาน้อง กับปลาไหลน้อยสองตัวนี่แหละครับผม ขอบคุณพี่น้องสุกูสุคน ที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปนำกันจนจบ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์นะเป็นกำลังใจกันคือเก่าแหละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม คลิปนี้สวัสดีครับ